สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้อ้อมและทีมงานพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ การเดินทางมาที่นี่ก็แสนสะดวกสบายค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 45 นาทีค่ะ ซึ่งที่นี่ห่างจากตัวเมืองสุราษฎร์ธานี 43 กิโลเมตรค่ะ แต่ก่อนที่อ้อมจะพาคุณผู้ชมไปดูความน่าสนใจของอำเภอบ้านนาสารนะคะ ขออนุญาตแวะไหว้สักการะเจ้าแม่กวนอิมก่อนค่ะ เริ่มต้นจากปีพุทธศักราช 2545 ประชาชนที่มีจิตศรัทธาเจ้าแม่กวนอิมในอำเภอบ้านนาสาร ได้หารือในการระดมทุนจัดสร้างเจ้าแม่กวนอิมที่เชิงเขาวัดนาสารริมคลองฉวาง ไว้เพื่อสักการะบูชาของพี่น้องประชาชน และเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ในวันที่ 9 กรกฎาคม 2547 พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมไตรมงคลมีความสูง 12 เมตร กว้าง 5 เมตร ปัจจุบันเป็นที่สักการะบูชาของประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ตั้งเด่นตระหง่านเลียบริมคลองฉวาง อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ลักษณะภูมิประเทศของที่นี่นะคะ เป็นพื้นที่ราบสูง มีที่ราบสลับกับภูเขาค่ะ ดินเชิงเขาของที่นี่นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์จึงเหมาะแก่การปลูกพืชหลายชนิดค่ะ อย่างผลไม้ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ ก็คือเงาะโรงเรียนนาสารนั่นเองค่ะ แต่วันนี้อ้อมไม่ได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวสวนผลไม้นะคะ แต่วันนี้เมืองนาสารมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่น่าสนใจ จะเป็นยังไงตามอ้อมไปเลยค่ะ เมื่อเราขับรถมาตามเส้นทางสุราษฎร์นาสารนะคะ ก็ต้องมาเตะตากับเจ้าหุ่นยนต์ใหญ่ยักษ์บับเบิลบีตัวนี้เลยค่ะ เมื่อมองไปข้างในนะคะ ก็ยังคงมีเหล่าฮีโร่อีกหลายตัว อย่างนี้ต้องแวะหน่อยแล้วค่ะ นอกจากเหล่าฮีโร่ที่คุณผู้ชมได้เห็นไปแล้วนะคะ ภายในปั๊มแห่งนี้ค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ ก็ยังมีโรงหนังกันตนาค่ะ แต่เอ๊ะโรงหนังมาอยู่ท่ามกลางหุบเขาแบบนี้ได้ยังไง อ้อมพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะโกไข่พี่คิม
สวัสดีค่ะน้องอ้อม
ค่ะ พี่ๆทั้งสองคนนะคะ เป็นเจ้าของปั๊มแห่งนี้ค่ะ ปั๊มที่เข้ามาในอำเภอบ้านนาสารนะคะ แล้วก็เตะตากับเจ้าทรานส์ฟอร์เมอร์นี่มากเลยค่ะ มีแนวคิดยังไงคะที่จะมาสร้างปั๊มแนวนี้ที่อำเภอบ้านนาสาร
พอดีบ้านพี่ทำปั๊มน้ำมันนะคะแล้วก็พอดีเราได้ ได้ที่ตรงนี้ผืนนี้นะคะ แล้วก็ตกลงกันว่า OK เราจะสร้างปั๊มที่สามารถเป็นจุดเด่นดึงดูด ลูกค้าแล้วก็น่าจุดน่าสนใจโกไข่เขาชอบ Transformer เป็นการส่วนตัวเนาะ
อืมค่ะ
ก็เลยว่า OK งั้นปั๊มนี้เราจะสร้างเป็นปั๊มหุ่นยนต์
ค่ะ
นะคะ ก็คือมามีหุ่นยนต์ เด่นอยู่ข้างหน้าปั๊มนะคะ
อืม ใช่ค่ะแล้วลักษณะของ
ค่ะ
Transformer ที่เห็นน่ะค่ะเป็นวัสดุเหลือใช้ใช่ไหมคะอันนี้มาจากไหนยังไงคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ คือเราจ้างเขาอะนะคะทีนี้เขาก็เหมือนกับว่า
ค่ะ
คือเขาทำอยู่แล้วตรงหาเศษวัสดุของพวกเครื่องยนต์อะไรอย่างงี้นะมาประกอบกันเราเห็นเขาแบบเออประทับใจเอาเศษวัสดุที่มาใช้นะคะแล้วก็สามารถที่จะประกอบขึ้นเป็นตัวหุ่นยนต์ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พี่มองว่าไอ้หุ่นยนต์เนี้ย Transformer มันน่าจะไปด้วยกันกับปั๊มได้เพราะว่าพอมันแปลงร่างมันก็เป็น
ค่ะ
รถอะนะคะก็ OK concept เราน่าจะได้อยู่นะคะ
อืม แล้วก็ไข่คะตอนนี้มี Transformer อยู่ในปั๊มของเราแล้วผลตอบรับกระแสเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อกระแสดีมากเลยครับเริ่มตั้งแต่ ก่อนที่ปั๊มจะเสร็จครับแค่เอาหุ่นยนต์มาวางคนนี้ก็มาถ่ายรูปแล้วก็มาลงเฟซอะไรกันเยอะมากเลยครับ
ค่ะ คือเมื่อกี้เข้ามานอกจากมี Transformer มียอดมนุษย์ด้วยนะคะแล้วก็เข้ามาถึงจุดนี้ค่ะก็คือโรงหนังกันตนาจุดเริ่มต้นของโรงหนังกันตนามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะเพราะว่าปกติแล้วไปตามปั๊มเจอแต่ร้านสะดวกซื้อร้านกาแฟแต่ที่นี่มีโรงหนัง
ค่ะ ค่ะ คือความตั้งใจของพี่นะคะก็คือพี่อยากให้นาสาร มีสถานที่ที่ว่าครอบครัวได้มามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นซื้อของ
ค่ะ
นะคะแล้วก็มี สถานที่พักผ่อนนะคะเด็กๆสามารถมาทำกิจกรรมตรงนี้ได้พอดีเจอว่ากันตนาเขากำลังจะเปิดโรงหนัง
อืม
ชุมชนเราก็เลยติดต่อไปกันตนาก็มาดูแล้วก็
ค่ะ
OK เรามี partner ก็คือเป็นปตท.แล้วก็มีกันตนาตรงนี้
ค่ะ
มาด้วยก็มันจะเสริมให้ปั๊มเนี่ย
ค่ะ
ดูเด่นดูดีแล้วก็มีครบวงจรมากขึ้น
อืม ค่ะแล้วหนังที่ฉายอะคะเป็นหนังแนวไหนคะ
ค่ะ ทุกแนวค่ะก็คือหนังทั่วไปของที่ตลาดมีนะคะ
อืม
คือทางกันตนาก็จะ support หนังมาให้เรา
ค่ะ
นะคะแล้วก็คือมันจะมีโปรแกรม ในแต่ละวันในแต่ละช่วงเวลาก็คือทางกันตนาเขาจะส่งสัญญาณมาให้เราก็แค่เป็นเครื่องรับ
อืม อ๋อค่ะ
ตัวหนึ่งนะคะแล้วก็คือ ก็ฉายตามโปรแกรมอันนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
ของเรานะครับมี50ที่นั่งนะครับค่าบริการดูหนังก็50บาทครับต่อหนึ่งที่นั่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็มีติวเตอร์
อืม
สำหรับเด็กๆครับเป็นติวเตอร์ฟรีครับช่วงนี้สำหรับเด็กเพราะว่าเด็ก
ค่ะ
ต่างอำเภอ มันจะได้โอกาสทางด้านการศึกษาหน่อยครับ
ค่ะ
คือทางกันตนาเขามีการ
อ่า
ทำตัวติวเตอร์อันนี้ขึ้นมานะคะเป็น
ค่ะ
production ของกันตนาเองเขาก็ ช่วงนี้จะเป็นของม.ต้นกับม.ปลายติวฟรี
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นคือมีนม แล้วก็จากดัชมิลแล้วก็
อืม คือดูฟรีด้วยแล้วก็
ใช่ค่ะดูฟรีแล้วมี
ดูฟรีมี
มีขนม
ขนม
นมฟรี
ด้วย
แล้วก็มีชานมด้วยนะคะก็ได้รับผลตอบรับใช้ได้อยู่นะคะดีๆเลย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ เหมือนติวเตอร์ที่ว่ามาติวให้เนี่ยค่ะคือเป็นจากกันตนาเลยเหรอคะ
นะคะ ใช่ค่ะใช่ใช่ก็คือมันก็ลักษณะเหมือนการฉายหนังอะค่ะก็คือเขาจะมีการทำ
อืม
production ของเขาก็คือเหมือนก็ติวทางจอนะคะเกือบทุกวิชาค่ะเกือบทุกวิชาก็วิชาพื้นฐานนี่ได้เกือบหมดอยู่แล้วค่ะทั้งม.ต้นและม.ปลายค่ะ
อืม ค่ะ มต้นมปลาย
มปลายด้วยครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วอนาคตคิดว่าโรงหนังชุมชนแห่งนี้ค่ะจะดำเนินการไปในทิศทางไหนคะ
ทางกันตนาเขามีนโยบายนะคะที่ต้องการที่จะให้เป็นโรงหนังชุมชนตอบโจทย์ชุมชนได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักเรียนเด็กๆนะคะแล้วก็อยากให้เป็นที่เป็นสามารถกิจกรรมของครอบครัวได้แล้วก็ พยายามที่จะเสริมไม่ว่าจะเป็นศูนย์ประชุม
อื
ขอ
ม
งอำเภอนะคะ
ค่ะ
อาจจะมีสถานที่ราชการหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถที่มาประชุมตรงนี้ได้นะคะเพราะว่าอุปกรณ์อะไรของเรามี
ค่ะ อืม ค่ะ
support หมดทุกอย่าง
อืมแล้วถ้าเกิดว่าคนในชุมชนอำเภอบ้านนาสารเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาต้องการที่จะมาใช้บริการสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะติดต่อได้ที่นี่เลยค่ะหรือว่า
ค่ะ
มีเบอร์โทร
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บอกเบอร์โทร
087ค่ะ930 7797นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สามารถให้บริการนะคะ
ค่ะ
สำหรับชุมชนอำเภอบ้านนาสารตอนนี้นะคะก็มีเรียกได้ว่าครบกับทุกอย่างแล้วนะคะตอนนี้ค่ะก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะมาดูค่ะว่าโรงหนังแห่งนี้เป็นยังไงและที่อำเภอบ้านนาสารมีความน่าสนใจยังไงค่ะ
อืมค่ะ
มาถึงตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วสิคะคุณผู้ชมคะพวกเราทีมงานก็เลยเลือกที่นี่ค่ะวังโขลำธารในม่านผานะคะที่นี่ก็มีอาหารเครื่องดื่มที่พักแล้วก็กิจกรรมล่องแก่งด้วยค่ะ
แหมคุณผู้ชมคะเห็นอาหารข้างหน้าแล้วท้องมันร้องเหลือเกินค่ะแต่ก่อนอื่นต้องไปคุยกับแม่ครัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะป้านุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้านุ้ยคะป้านุ้ยเป็นแม่ครัวประจำของที่นี่
จ้า
วันนี้อาหารที่มาตั้งด้านหน้าเนี่ยค่ะมีอะไรแนะนำบ้างคะ
มีมัทฉะวังโขค่ะปลาดุกหมักเครื่องแล้วก็ทอด
ค่ะ เป็นสูตรของที่นี่เลยไหมคะ
แล้ว จ้าแล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้ยค่ะ แล้วต่อไป
แล้วอีกอย่างก็ ผักกูดชาวบ้าน
ผักกูดชาวบ้าน
จ้ายำใส่มะพร้าวคั่ว
ชาวบ้านเป็นยังไงคะ อ๋อ
แล้วก็ ถั่วพูชาววัง
ค่ะ
ใส่น้ำพริกเผากะทิ
ถ้าเป็นสูตรชาววังจะเป็นแบบนี้ถ้าชาวบ้านจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
จ้า จ้า จ้า
อืม
แล้วก็มี ตำผลไม้ตำไทยผลไม้แล้วก็มี แกงไตปลาปลาหุดปลาเป็นปลาพื้นบ้าน
ปลาหุดเหรอคะ
จ้าอยู่กับก้อนหิน
อ๋อ อยู่กับก้อนหินอยู่ที่วังโขที่นี่แสดงว่าเป็นอาหาร
จ้าจ้า เนี่ยหน้าตรงนี้ก็มีจ้า
พื้นบ้านที่นี่อ๋อนะคะเอามาทำเป็น
แกงไตปลาจ้า
พุงปลา ค่ะ ต่อไป
แล้วก็มีข้าวชุดวังโข ข้าวชุดวังโข
ข้าวชุบตรงโขอันนี้แตกต่างจากที่อื่นอย่างชัดเจนเลยค่ะว่า
จ้า มีปลาทอด
ปลาทอดนี้นะคะ
หมูผัดน้ำมันหอย
หมูผัดน้ำมันหอยอันนี้นะคะ
จ้า
นี่
แล้วก็น้ำพริกตะไคร้
โอ้ยหอมมากค่ะน้ำพริกตะไคร้อันนี้เป็นสูตรของป้าเองหมดเลยใช่ไหมคะนี่น้ำพริกตะไคร้นะคะ
จ้า ห่อด้วยใบเล็ดค่ะ ข้าวของใบเล็ด
และนี่ค่ะคุณผู้ชมคะที่ไม่เหมือนที่อื่นค่ะอันนี้ก็คือลักษณะข้าวที่ออกมาก็เหมือนกับที่เราหุงกับหม้อหุงข้าวแต่ว่า
เหมือนข้าวหุง จ้า
จะบอกว่ากลิ่นหอมค่ะ
หอม จ้า
กว่าที่หุงกับหม้อหุงข้าวเลยขออนุญาตชิมข้าวนิดนึงนะคะ อันนี้ไม่ได้โม้จริงๆนะคะว่าหอมจริงๆ
จ้า
แล้วมีกลิ่นของใบแรดอยู่
จ้า
คุณผู้ชมคะเห็นอย่างนี้แล้วอดใจไม่ไหวแล้วค่ะคงต้องขออนุญาตนะคะจัดการฝีมือที่ป้าจัดมาให้ตรงนี้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะมาที่วังโขแห่งนี้นะคะ มีกิจกรรมเยอะมากค่ะ ต้องไปคุยกับทางด้านของฝ่ายการตลาดของวังโขค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ่าวคะ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
พี่บ่าวคะวังโขที่นี่เป็นเรียกได้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของสุราษฎร์ธานีเลยจุดเริ่มต้นมาสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ใช่ครับ เริ่มต้นสร้างประมาณ2 ปีที่แล้ว แล้วก็เพิ่งเปิดทำการได้ประมาณ6 เดือนครับผม
อืม
จริงๆแล้วมันเป็นการที่ว่ามีความคิดใหม่ๆไง
ค่ะ
เป็น vision ใหม่ๆที่ว่าอยากทำท่องเที่ยวให้กับอำเภอบ้านนาสาร
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีแต่แหล่งธรรมชาติน้ำตก
ครับผม ใช่ครับใช่
อย่างนี้
มีถ้ำ
ค่ะ
ถ้ำขมิ้น
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ก็เข้ามาทำตรงนี้ก็ อยากให้อำเภอนาสารมีอะไรมากเพิ่มขึ้นครับผม
ค่ะและเป็นไงคะหลังจากที่เราเปิดตัวไปแล้วมีการตอบรับเยอะไหม
ครับ เยอะครับผมเยอะมากเป็นตลาดคนไทยตอนนี้เยอะมากครับผม
อืม ค่ะ
แล้วก็คาดว่าจะทำตลาดต่างชาติเข้ามาด้วยครับผม
สงสัยจังเลยค่ะว่าคำว่าวังโข แปลว่าอะไรคะ
วังโขเนี่ยคือถ้าภาษาใต้ก็คือเยอะมากเนี่ยคือคำว่าโขนะครับผม
เหมือนกับ วังโคโคหลุยเม็ดอะไรประมาณนี้
ครับใช่ครับผมใช่ครับวังเยอะมีวังเยอะ
อืม
ในแหล่งคลองเนี่ยคลองฉวางเนี่ยมีวังเยอะอะไรเนี่ยครับก็เลยเขาเรียกวังโขครับผมเป็นชื่อดั้งเดิมครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะมาที่นี่นะคะบรรยากาศอย่างที่เห็นคะว่าสบายเหมาะสำหรับการพักผ่อนมากมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
มีตอนนี้ก็มีล่องแก่งด้วยลูกยางรถนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมที่ว่า ใกล้ๆจะอันเนี้ย coming soon เนี่ยครับผม
ค่ะ
ก็
คืออะไรเอ่ย
มี ATV
โอ้ย
แล้วก็มีโรยตัวด้วยสลิง
โอ้ยมีสลิงด้วยเหรอคะ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้เรามองว่าตอนนี้นี่เป็น adventure ที่ว่า ตั้งแต่อายุ 17 ปี 18 ปีจนถึงประมาณ 30 กว่าปีเนี่ย
ค่ะ
เป็นจะเล่นกิจกรรมแบบนี้ได้แต่
อืม
เราจะมีกิจกรรมตัวหนึ่งให้กับคนที่ว่า 40 up ขึ้นเนี่ยก็คือมีสปา
ค่ะ
มีนวดแผนไทยอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ นี่ก็คือคิดว่าอนาคตเราจะทำ
คิดว่าคาดอนาคตครับผมอนาคตครับผม
แต่ว่าวันนี้ก็คือมีล่องแก่ง
มีล่องแก่งแน่นอนครับผม
ค่ะล่องแก่งนี้ระยะทางยาวแค่ไหนคะ
ประมาณ2 กิโลครับผม
2 กิโล
2 กิโล
ทางน้ำเนี่ยคะ
ทางน้ำครับผม
ใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
ใช้เวลาประมาณมันอยู่ที่น้ำด้วยครับผมถ้าน้ำน้อยหน่อยเนี่ยประมาณ1
อ่า
ชั่วโมง
ค่ะ
ถ้าว่าน้ำเยอะหน่อยก็ประมาณ40 นาทีครับผม
อืมแล้วล่องแก่งสภาพของที่ลำธารเนี่ยค่ะคือน้ำแรงไหมคะ
ครับผม มันเป็นบางช่วงครับผมบางช่วงเป็นน้ำนิ่งแล้วก็เป็นแก่งบ้างบางจุดเป็นแก่งครับผม
ค่ะ น้ำลึกไหมคะ
ไม่ลึกครับผมแต่เป็นบางจุดก็แบบเหมือนกับวังเนี้ย
อืม ค่ะ
มันจะมีส่วนลึกนิดนึง
อ๋อแต่ว่าคนที่จะไปล่องแก่งได้ต้องมีการเตรียมความพร้อม
ใช่ครับผม
อย่างเช่นเราต้องเตรียมอะไรบ้างคะความพร้อมก่อนที่จะไปล่องแก่ง
มี เราจะมีชูชีพให้
อืม
มีหมวกกันน็อกให้
โอ้คือทุกคนต้องใส่แน่นอนอืม
ต้องใส่ครับผมต้องใส่เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวครับผมเราเตรียมพร้อมให้
ค่ะ อืม
แล้วก็มีรองเท้าใส่ให้ครับผม
อืมมีรองเท้าด้วย
ครับถ้าล่องแก่งมาเรื่อยเนี่ยมันจะมีจุดพักก็คือเป็นจุดพักตรงนั้นคือมันเป็นเขาเรียกว่าการทำประมงของชาวบ้านเขาเรียกว่าเล่ครับผม
อ๋อ เล่
เล่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ เราจะหยุดพักดูว่าเป็นคือคนในเมืองเขาไม่เคยเห็นกันครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
เขาไม่เคยเห็นครับผมว่าเล่นี่คืออะไรจริงแล้วก็คือการทำประมงชาวบ้านทั่วไปที่จะดักปลาในคลองเนี่ยครับผม
ค่ะ อ๋อเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านหรือเปล่าคะ
ทั่วไปแต่มันเป็นแบบอย่าง ใช่ครับผมใช่
โอ้ก็คือจะผ่านหลายจุดเลยใช่ไหมคะ
หลายจุดเลยครับผมเราจะเห็นวิวหมดเลย
ค่ะ
เพราะสองข้างคลองเนี่ยมาเป็น สวนเงาะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์
อื
ครับผมเห็นวิวได้ไกลได้กว้างมาก
ม ค่ะคือที่นี่ขึ้นชื่อว่าเปรียบเสมือนลำธารในม่านผาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ <laughs> ลำธารในม่านผาครับผม
อื ม ใช่คุณผู้ชมอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศต้องมาที่นี่นะคะจะได้รู้ว่าคำว่าลำธารในม่านผาเนี่ยที่เนี่ยเป็นยังไงแล้วเวลาล่องแก่งมาเหนื่อยๆแล้วค่ะที่นี่มีที่พักด้วย
มีที่พักครับผม
ที่พักเป็นยังไงคะสไตล์ไหน
สไตล์เป็นบ้านดินครับผม
อืม
ก็ มาผสมผสานทรงสเปนนิดๆอะไรเงี้ยครับผมครับผม
อืมน่ารักเลยทีเดียวนะคะด้านบนด้านหลังนะคะที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้มีอยู่สี่หลังแต่แอบเห็นตรงนู้นนิดนึงค่ะเป็นกระโจมเหมือน
ครับผม อ๋อเป็นกระโจมอินเดียแดง
ค่ะ
คือทางบอสเนี่ยทางพี่กบเนี่ยคือเจ้าของที่เนี่ยครับคือแบบเขาอยากให้มีแคมปิ้งแล้วก็จัดกรุ๊ปทัวร์ลงไงครับผมก็เลยเขาทำแบบเป็นสไตล์กระโจมอินเดียแดง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ขึ้นมาครับผมข้างในก็มีติดแอร์
อืม อืม
มีทีวี มีพร้อมหมดครับผมมีพร้อมมีเตาย่างให้เรียบร้อย
อืม โอ้ ค่ะ
<laughs> ครับผม
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่อยากมาที่เนี่ยค่ะถ้าติดต่อสอบถามได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับผม เบอร์โทรทางรีสอร์ทก็ 077 404 260ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวที่วังโขได้ค่ะ
ครับผมก็อยากเชิญชวนครับผมให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมบรรยากาศ ของอำเภอบ้านนาสารแล้วก็เนี่ยที่ ตำบลเพิ่มภูมิทรัพย์แล้วก็
ค่ะ
หมู่บ้านวังหินเนี่ยครับผม บรรยากาศดีมากครับผมขอเชิญครับผม
ค่ะ
หลังจากนั่งรถยนต์ขึ้นมา 4 กิโลเมตร เพื่อปล่อยตัวที่จุดเริ่มต้น ทีมงานวังโขได้สอนวิธีปฏิบัติตัวขณะล่องแก่ง ทุกคนจะมาพร้อมห่วงยางคู่ใจลงในน้ำกันอย่างสนุกสนาน บรรยากาศสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าและภูเขา สมกับชื่อที่ว่าลำธารในม่านผา ด้วยระดับน้ำที่ไม่ลึกทำให้เด็กๆสามารถร่วมล่องแก่งไปพร้อมๆกัน โดยการดูแลของทีมงานวังโขอย่างใกล้ชิด สำหรับวันนี้ปริมาณน้ำไม่เยอะมาก จึงใช้เวลาในการล่องแก่งประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะล่องแก่งที่วังโข
ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะ
เป็นไงบ้างคะระยะทาง
ใช้ได้ค่ะ ก็มีหวาดเสียวนิดนิดหน่อยจ้ะค่ะ ก็อย่าลืมมาเที่ยววังโขงกันนะคะ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกมาที่นี่
ก็สนุกดีครับผมเพราะว่าเราไม่ทราบว่ามีที่เที่ยวลักษณะนี้อยู่แล้วพอดีมีพี่ที่เขาอยู่แถวนี้เขาชวนมา
ค่ะ
ก็เลยมาลองเที่ยวดูก็สนุกครับค่อนข้างประทับใจดีครับ
ครั้งแรกนะคะก็ตื่นเต้นค่ะเพราะลงมานี่เชี่ยวค่ะ แล้วก็พอมาเห็นสภาพธรรมชาติโดยรอบแล้วโอเคเลยค่ะ
ค่ะ
สวยงามมากค่ะ
เชิญชวนชาวภูเก็ตให้มาเที่ยวที่นี่หน่อยค่ะ
ค่ะก็ภูเก็ตเป็นเมืองแห่งทะเลนะคะ ถ้าว่าอยากมาสัมผัสแหล่งน้ำธรรมชาติ แล้วก็การล่องแก่งแบบชิลๆอย่างนี้นะคะ เชิญมาที่วังโขรีสอร์ทได้นะคะ
มีความประทับใจอะไรที่นี่บ้าง
ก็ธรรมชาติสวยงามค่ะร่มรื่นชิลๆค่ะ
เราได้ข่าวที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวมาจากไหนเอ่ย
จากใน Facebook ค่ะ
แล้วเป็นไงคะได้ลองมาเล่นแล้วก็ได้ล่องแก่งด้วยเมื่อกี้เป็นไงคะความรู้สึก
ใช่ค่ะสนุกค่ะ <laughs> สนุกค่ะ
สนุก
สนุกตื่นเต้น
<laughs> ได้ลองทานอาหารของที่นี่นี่คะ
ทานแล้วค่ะ อาหารไม่แพง
ใช่
อร่อย มาเที่ยววังโขนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของนาสารแห่งใหม่นะคะ สนุกมากค่ะ
OK
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากจะมานั่งชิลชมบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะคะ ต้องมาที่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ กับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่แห่งนี้นะคะ ซึ่งก็มีผู้คนนะคะการันตีถึงความสนุกรวมทั้งอาหารของที่นี่ค่ะ และถ้าเดินทางมาที่อำเภอบ้านนาสารนะคะ ก็ไม่ไกลจากเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะเพียงแค่ 45 กิโลเมตรคุณผู้ชมก็พบกับบรรยากาศห้อมล้อมด้วยหุบเขาแบบนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ แล้วเจอกันที่อำเภอบ้านนาสารนะคะ วันนี้อ้อมและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ